สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีเจเพชรจ้าร้องไห้คิดถึงลูกลั่นโควิดทำสิ่งที่กลัวเกิดขึ้นแล้วอีกเก้าวันคงร้องไห้ทุกคืนหลังจากเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนดีเจเพชรจ้าได้ออกมาโพสต์ไอจีประกาศผลการตรวจหาเชื้อโควิดปรากฏว่าเป็นบวกและกำลังไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนั้นในขณะที่ภรรยานิวเคลียร์หรรษาก็ได้โพสต์ข้อความผ่านไอจีระบุว่าหลังจากทราบผลตรวจโควิดของพี่เพชรจ้าทางนิวและครอบครัวก็ได้เดินทางไปตรวจโควิดที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งล่าสุดดีเจเพชรจ้าออกมาโพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพที่กำลังเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลและรูปของภรรยาและลูกพร้อมข้อความว่าพ่อไม่ยอมไปทำงานต่างจังหวัดเพราะคิดถึงลูกพ่อไม่เคยห่างลูกเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะพ่อติดลูกแต่เพราะโควิดทำให้สิ่งที่พ่อกลัวที่สุดมันเกิดขึ้นคือไม่ได้เจอไม่ได้กอดลูกรอพ่อหน่อยนะลูกอีกสองร้อยสี่สิบชั่วโมงหรือถ้าเร็วกว่านั้นได้พ่อจะพยายามทำทุกอย่างนะลูกเราจะผ่านไปด้วยกันร้องไห้ไปพิมพ์ไปบอกเลยคิดถึงไทก้าด้านภรรยาสาวนิวเคลียร์เข้ามาให้กำลังใจว่านอนนอนหายไวๆนะรวมเพื่อนๆในวงการบันเทิงก็เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ดีเจเพชรจ้าเผยอีกว่าอีกเก้าวันที่เหลือคงนอนร้องไห้ทุกคืนช่วงกลางวันคงต้องใช้สมองทำอะไรบางอย่างผมจะถ่ายทอดชีวิตช่วงกักตัวผ่านทางใดผ่านทางหนึ่งไม่ ไอ จี ก็ เฟซบุ๊ก หรือมีปัญญาตัดคลิปทันก็จะเป็น YouTube ว่าติดโควิดแล้วมันต้องไปทำยังไงต่อเพราะตั้งแต่เดินเข้าโรงพยาบาลมามีสายเข้าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสายถามว่าถ้าตรวจแล้วแล้วไปยังไงต่อกินยาไหมอาการเป็นไงอะไรหลายอย่างเดี๋ยวเฮียพยายามจัดให้ดีกว่าก็นอนว่างๆในโรงพยาบาลด้วยจะพยายามตัดต่อให้ดีลง YouTube ด้าน อินสตาแกรม ของภรรยาสาวนิวเคลียร์โพสต์ภาพกับลูกชายที่กำลังนอนแนบชิดคุณแม่แบบสุดๆพร้อมข้อความว่าบอกให้ไปนอนไกลๆแม่ก่อนแล้วดูถ้าผลเป็นบวกแม่จะทำยังไงต้องผ่านไปให้ได้ไอ้เจ้าโควิดบ้าขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ